สวัสดีครับ กลับมากับ One Law Talk ใน ก่อนหน้านี้ก็มีการนำ งานบรรยายงานสัมมนา มาสรุปแล้ววิเคราะห์ให้ฟัง แบบเข้าใจง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ต้องนั่งฟังทั้งวัน ใน One Law Talk ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง M and A การซื้อขายกิจการ Merger and Acquisition นะครับ เป็นเป็นงานสัมมนา ที่จัดโดย Organizer ชื่อ Omega World Class ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมบรรยายหนึ่งวันเต็มๆ แต่ว่าไม่ได้นำสไลด์ทั้งหมดที่บรรยายในหนึ่งวันนั้นมา มาเล่าให้ฟังมาวิเคราะห์ให้ฟัง แต่ว่านำมาแยกเป็นตอนๆให้เข้าใจง่ายๆ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนนะครับ พยายามให้ตอนตอนหนึ่งเนี่ยอยู่ในประมาณสัก สิบ นาทีไม่เกินไปกว่านี้นะครับ อาจจะมีเกินบ้างอะไรก็เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย จะมาสรุปให้ฟังนะครับ วันบรรยายจริงๆก็ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ในตอนที่หนึ่ง จาก สิบเอ็ด ตอนนี้เรื่อง M and A เป็นสิ่งที่นำเสนอในส่วนที่เป็นเรื่องของกฎหมาย เรื่องภาษี เรื่องสัญญา ทั้งก่อนและหลังการซื้อขายกิจการหรือการร่วมทุน ก็จะมี case study ที่ผมเตรียมไว้นะครับ เป็นเรื่องของ McDonald อันนี้เก่านะเก่าแก่ที่สุดแล้ว นะเพราะว่า McDonald เนี่ยในประวัติเนี่ยเกิดขึ้นในโลกนี้โดยสองคนพี่น้องนะครับ เรย์กับดิก McDonald สองสี่เก้าหนึ่ง พุทธศักราชนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนมือในปี สองสี่เก้าแปด ถึงวันนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดสิบ ปีนะ แล้วก็จะมีพูดเรื่อง เจมาร์ทนะพูดเรื่องของ เอ็ม เค Suki อะไรที่เป็น case study นะครับ ก็ ผมเริ่มต้นตอนที่หนึ่งจาก สิบเอ็ด ตอนเนี่ยของ M and A เนี่ยให้เห็นภาพว่า เวลาเรามอง เรื่องของการซื้อขายกิจการหรือการร่วมทุนเนี่ยขอให้เริ่มต้นที่โมเดลก่อน โมเดลว่าจะเข้าไปซื้ออะไร ลงทุนในอะไร ซื้อหุ้น ซื้อทรัพย์สิน ซื้อกิจการหรือซื้อคน อันนี้เป็น M and A Model เริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย M and A Finance จะใช้อะไรซื้อ แหล่งเงินที่จะใช้ซื้อ Source of Fund คืออะไร ใช้เงินกำไรสะสมของตัวเอง ใช้เงินกู้หาผู้ร่วมทุน M and A Finance หรือจะกู้จากแบงก์ กู้จากแบงก์แล้ว เป็นยังไงนะครับ ในในงานบรรยายเนี่ยผมก็จะมี หนังที่มาประกอบให้เห็นว่าเออในชีวิตจริงๆ หรือในหนังเนี่ย ที่เราดูกันผ่านๆมาเนี่ย เขาจะ ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ แล้วก็ซื้อคนซื้อคนใช้ใช้อะไรเป็น Finance หรือบางทีอาจจะต้องทำ เรื่อง Bridging Finance ไหม อันนี้ก็อยู่ในในส่วนที่ บรรยายด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการประเมินมูลค่า มีการตีราคากิจการที่เป็นบริษัทเป้าหมายอย่างไร เอ็ม แอนด์ เอ Valuation นะครับ คู่ขนานกับการตรวจสอบกิจการที่เรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ Due Diligence ก็จะตรวจเรื่องการเงิน เรื่องกฎหมายเรื่องภาษี อาจจะมีเรื่อง Operation หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีนะครับ อยู่ที่ว่าบริษัทเป้าหมาย target นั้นเป็นใครนะครับ ตามมาด้วยการวางแผนภาษี TaxPlanning วางแผนภาษีคือวางแผน มีกฎหมายเปิดช่องไว้ให้ มีการยกเว้นภาษีให้ หรือเป็นสิ่งที่กฎหมาย ยังไม่ไป ควบคุมถึง ทำอย่างไรให้ถูกต้องและเปิดเผยได้ การวางแผนภาษีไม่ได้มีอะไรเป็นความลับ นะครับ ตามมาด้วย เอ็ม แอนด์ เอ Agreement ในงานบรรยายก็จะครอบคลุม การ ทำสัญญาซื้อขายกิจการ ตั้งแต่เริ่มต้นจาก Non-Disclosure Agreement MOU Non-Binding Offer แล้วแต่จะเรียกนะครับ แอล โอ ไอ อะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ตามด้วยสัญญาซื้อขายหุ้น Share Purchase Share Purchase Agreement นะฮะ ถ้าเป็นหุ้นใหม่เพิ่มทุนที่เข้าไปเดี๋ยวก็จะมีเคสยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็ เป็น Share Subscription Agreement Shareholders Agreement เพราะว่าไม่ได้ขายทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพรวมยังอยู่ในตอนที่หนึ่งทั้งสิบเอ็ดตอนเนี่ยนะครับ ว่าในงานบรรยาย เอ็ม แอนด์ เอ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถามว่าแล้วทำไมต้อง เอ็ม แอนด์ เอ ในมุมของกฎหมายมุมของภาษีก็เหตุผลเดิมๆก็คือว่าไม่อยากต้องการที่จะ เติบโตแบบธรรมชาติหรือ Organic Growth ก็เลย เอ็ม แอนด์ เอ ซะ ต้องการจะขยายเหตุผลสำคัญเลยนะหรือต้องการ diversify แตกแขนงออกไปทำธุรกิจอื่น แตกแล้วโตโตแล้วแตก หรืออีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้ออกข้างนอกแต่ว่าเป็นการจัดโครงสร้างองค์กรภายในที่เรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ เพื่อ reorganization ควบรวมหลายๆบริษัทให้เหมือนเหลือน้อยลง ให้บริหารจัดการง่าย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ ที่มีเรื่องกฎหมายมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทำอย่างไรให้กฎหมายไม่เป็นอุปสรรค ภาษีไม่เป็น สิ่งที่ทำให้ เอ็ม แอนด์ เอ มันไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ ทำยังไงในเมื่อกฎหมายมีภาษีมี ถ้าเราทราบเรื่องนี้เราก็นำมาใช้ประโยชน์เชื่อมโยงให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่ สมบูรณ์แบบในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับ ถัดมาก็เป็นบทความนะครับ บทความที่ผมได้เขียนหลายปีแล้วนะครับ ให้กับ ธรรมนิติในเอกสารกฎหมายภาษีอากรนะครับ ก็ เขียนอยู่ สี่ห้า บทความนะครับ แล้วมีการเผยแพร่ไปในวารสารของธรรมนิติแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นออนไลน์นะ ก็ต้องเป็นสมาชิกหรือคนที่ซื้อ วารสารของธรรมนิติเขานะครับ ก็เริ่มต้นด้วย เอ็ม แอนด์ เอ กำไรระยะสั้นจริงหรือนะครับ อันนี้ก็ เขียนบทความนี้น่าจะประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับ ถึงปีนี้ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนี่ย ผมเขียนก็น่าจะตั้งแต่ก่อนสัก สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ประมาณนั้นนะครับ ตามมาด้วยบทความที่สองนะก็เป็นเรื่องของ ถ้าจะวางแผนภาษีในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ย จะซื้อหุ้นหรือซื้อทรัพย์สินไหนซื้อดีกว่ากัน นะก็เป็นบทความที่ไม่ไม่ได้มากนักประมาณ สี่ห้า หน้านะครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อธรรมนิตินะครับว่า ในเอกสารภาษีอากรเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ ยังมีประเด็นที่ใช้ได้อยู่แต่เคสอาจจะไม่อัปเดตแล้วนะครับเพราะว่าเคสนี้ผม มีการไปไปเอ่ยถึงนะฮะ การซื้อขายกิจการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ คืออ้างถึง เครือเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลเนี่ยที่ไปซื้อ ห้างเก่าแก่ ในมิลานนะอิตาลีชื่อลาลีนาซองเต้นะครับก็ก็ยกขึ้นมาอันนี้เก่าละ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงวันนี้ก็เข้าไป สิบสาม สิบสี่ ปีนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อทางธรรมนิติได้นะครับ ถัดมาในเรื่องของโมเดลนะฮะซื้อหุ้น จะซื้อ หุ้นก็ได้ทุกอย่างนะครับได้ทั้งความรับผิดด้วยได้ทั้งสิทธิต่างๆได้ด้วยได้ทั้งใบอนุญาตด้วยได้ทั้ง โปรไฟล์ credential ประวัติด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบริษัท บริยูเกอร์ บี เจ ซี ของฝรั่งเขาเนี่ยอายุร้อยกว่าปีแต่วันนี้ก็ ถูกซื้อกิจการคือซื้อหุ้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มของไทยเบฟนะครับ ในเครือไทยเบฟนะครับก็ก็เป็นกลุ่มที่เป็นเรื่อง trading แหละนะครับบริยูเกอร์แล้วก็วันนี้ก็ บี เจ ซี ก็เข้าไปซื้อ Big C ต่อ Big C ก็ เป็นของฝรั่งเศสคือเป็นคาสิโนกรุ๊ปจากฝรั่งเศสเดิม บี เจ ซี ก็เข้าไปซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นการซื้อหุ้นนะครับ ถัดมาโมเดลถัดมาคือซื้อ asset ไม่อยากได้หุ้นอยากได้แต่ทรัพย์สินบางประเภท ทรัพย์สินอะไรก็ซื้อทรัพย์สินนะครับเลือกเฉพาะที่อยากได้เช่นที่ดินอาคารโรงงานเครื่องจักรซึ่งอันนั้นเป็นทรัพย์สินที่เป็น fixed asset นะที่เป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ tangible asset แต่บางกรณีก็มีการซื้อขายทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกันพวกเครื่องหมายการค้าเพื่อลิขสิทธิ์นะครับ ถัดมาลำดับที่สามโมเดลที่เขาซื้อกันคือซื้อกิจการซื้อกิจการทั้งหมด คนขายก็เลิกไปซื้อกิจการบางส่วนก็ดึงออกมาบางส่วนที่เป็น business unit บางส่วนที่เป็นทีมงานที่คนด้วยฐานลูกค้าด้วยก็ดึงมานะครับ อันสุดท้ายที่เป็นโมเดล ที่น่าสนใจก็คือซื้อคนนะครับซื้อคนเนี่ย ก็แนะนำให้ไปดูหนังใน Netflix นะนะครับเรื่อง Startup อันนั้นชัดเจนเลยว่าเขาซื้อคน ซื้อ software developer กับทีมนะครับซื้อมาเลยแล้วก็ล็อกไว้ ล็อกตัวเหมือนซื้อตัวนักเตะ เหมือนซื้อตัวนักร้องซื้อตัวราดาดาราให้อยู่ในค่ายเลยนะครับแล้วก็ล็อกไว้เป็นสัญญากี่ปีกี่ปี ถ้าออก ออกก่อนก็มีค่าปรับนะครับอันนี้ก็ ยากหน่อยเวลาจะประเมินมูลค่าของคนนะแต่ว่าถ้าเป็นนักเตะนักร้องดาราเนี่ยเขาก็พอมีมูลค่าในตลาดอยู่แล้วนะครับว่าจะใช้ราคาอะไรนะครับ อันนี้ก็จบตอนที่หนึ่งในสิบเอ็ดตอนนะครับก็เป็นเรื่องของภาพรวมของ M and A แล้วก็ถ้าท่านสนใจกดติดตามตอนที่สอง สาม สี่ ห้าจนถึงตอนที่สิบเอ็ดก็จะพูดภาพทั้งหมดให้เห็นนะครับว่า M and A เนี่ย ในมุมของกฎหมายและภาษีนะเพราะว่าผมเป็นนักกฎหมายนะครับทำเรื่องภาษี ก็จะฉายภาพในตรงนี้จะไม่พูดเรื่องการประเมินมูลค่า ว่าเขาประเมินยังไงมีสูตรทางการเงินยังไงอันนี้เป็น งานของที่ปรึกษาการเงินนะ เอฟ เอ ที่เขาจะเชี่ยวชาญตรงนั้นมากกว่านะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับยังเหลือตอนที่สองถึงสิบเอ็ดอีกนะครับ